ไร้ความคืบหน้าและยังเดินทางไปไม่ถึงไหนเลยจริงๆกับความพยายามที่ทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทประสงค์ที่จะเอาผิดบุ้งทะลุวังหรือนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมในข้อหาค้ามนุษย์ในขณะที่คดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและขู่อาฆาตที่ได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายบุ้งไปถึง2 ล้านบาทนั้นล่าสุดเมื่อวันที่30 ตุลาคมที่ผ่านมาศาลได้มีคำสั่งให้เลื่อนการพิพากษาคดีนัดแรกออกไปก่อนเนื่องจากทนายความของบุ้งอ้างว่าติดว่าความในคดีอื่นศาลพิจารณาแล้วเพิ่งเป็นนัดแรกจึงมีคำสั่งเลื่อนออกไปในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ ส่วนความคืบหน้าจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์และความเคลื่อนไหวของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กลับให้เหตุผลที่ว่ายังไปไม่ถึงไหนเกิดอะไรขึ้น ทีมงาน Off Record มีข้อมูลจากปากคณะทำงานมาเปิดเผยให้ฟัง ความกลางถอยเถื่อนและการระดมพลการออกมาจัดอีเวนต์สร้างประเด็นโหนกระแสการเมืองยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องไม่มีท่าทีว่าจะยุติการเคลื่อนไหว ถึงแม้ที่ผ่านมาลูกสมุนหลายคนในแก๊งจะมีคดีติดตัวรอวันติดคุกติดตารางก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้ต้องหวาดกลัวว่าจะมีคดีเพิ่มเติมยาวตามมาเป็นหางว่าว ตัดภาพมาดูศัตรูเบอร์ใหญ่ที่เปิดหน้าชกบุ้งทะลุวังหวังจะเอาให้น็อกคาเวทีก็เห็นจะมีแต่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ที่ขณะนี้ได้ตั้งทีมกฎหมายสู้ฟัดกันอย่างเต็มสูบพร้อมออกตัวเป็นเจ้าภาพเดินเรื่องไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยกันตรวจสอบในคดีค้ามนุษย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางทีมกฎหมายได้ประสานไปยังกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เพราะพฤติกรรมของบุ้งที่ผ่านมาคือผู้รับเลี้ยงเด็กหญิงหยกอายุ 15 ปีเข้าข่ายหวังผลประโยชน์และเรียกรับเงินเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายจริง รวมทั้งเคยมีบุคคลที่อยู่ในความดูแลได้ออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง เรื่องที่เกิดขึ้นทีมงาน Off Record ได้พูดคุยกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ถึงการดำเนินคดีกับบุ้ง ซึ่งก็ได้รับข้อมูลกลับมาว่าอันดับแรกต้องดูก่อนว่าเป็นการค้ามนุษย์หรือเป็นแค่การเปิดรับบริจาคเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งที่ผ่านมาการค้ามนุษย์มีทั้งหมด8รูปแบบ รวมไปถึงการบังคับรับเงินบริจาคขอทานและการจ้างงานซึ่งก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าการเอาเด็กมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นการจ้างงานหรือการบังคับใช้แรงงาน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางตำรวจอาจจะต้องหารือกับทางอัยการกระทรวงแรงงานและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อให้ร่วมกันวิเคราะห์โดยเบื้องต้นคดีค้ามนุษย์ต้องมีเหยื่อเข้ามาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าที่ผ่านมาถูกกระทำหรือถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างไร และทั้งหมดนี้เหยื่อต้องเป็นคนพูดเองเพื่อจะนำไปสู่กระบวนการเอาผิดที่ชัดเจน ขณะที่ทีมกฎหมายของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ให้ข้อมูลกับทีมงาน Off Record ว่า หลังจากที่ทางตำรวจได้ออกหมายเรียกน้องหยกและแม่มาให้ปากคำแต่ปรากฏว่าไม่มีใครให้ความร่วมมือเดินทางมาพบ ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจเองก็ทำอะไรไม่ได้จะให้ไปออกหมายจับก็ไม่ได้เพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้ต้องหาเป็นเพียงการขอความร่วมมือซึ่งกันและกันเท่านั้น นอกจากนี้ตำรวจปคม.ได้ประสานไปยังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเมื่อตรวจสอบชัดเจนแล้วหน่วยงานนี้เกี่ยวข้องโดยตรงในทุกด้านแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พม.กลับนิ่งเฉยไม่ขยับอะไรเลย โดยจากนี้ไปทางทีมกฎหมายจะทำหนังสือไปถึงกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หากเขายืนยันจะไม่ทำอะไรก็ให้เขาตอบเป็นหนังสือกลับมาแจ้งว่าจะไม่ทำ
ก็คุยกับทางตำรวจแล้วนะครับ คือตำรวจเขาบอกว่าเรื่องนี้นะมันเกี่ยวกับพม.นะพม.ซึ่งเขาเป็น หน่วยงานของรัฐนะครับที่มีหน้าที่จะต้องดูแลสวัสดิภาพของเด็กอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ทางตำรวจเขาก็ประสานไปทางพม.แต่พม.เนี่ยนะครับเหมือนว่านิ่งเฉย นะบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเด็กเองตัวเด็กประสงค์ยังไงก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยพม.เขาว่าอย่างนี้นะ
อื
ครับคือพม.เหมือนกับว่า
ม
ไม่อยากรับเรื่อง นะครับ ทีนี้ท่านเสรีก็เลยแนะนำว่าก็ให้ทำหนังสือไปที่พม.นะให้พม.เนี่ย นะครับ ไปดำเนินการเรียกเด็กมาเพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจออกหมายเรียกไปแล้วเด็กไม่ยอมมา แม่เด็กก็ไม่ยอมมาที่ตำรวจจะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่ผู้ต้องหาจะไปออกหมายจับก็ไม่ได้ ต้องให้พม.เป็นคนเรียกแต่พม.ไม่อยากจะเรียก
อืม
ท่านเสรีก็เลยบอกว่าให้ทำหนังสือไปที่พม.ถ้าพม.ไม่ดำเนินการอะไรก็ให้ทำเป็นหนังสือตอบกลับมานะตำรวจก็ดำเนินหน้าที่ต่อ ได้แจ้งพม.แล้วอะไรเนี่ยท่านเสรีก็แนะนำวิธีการสอบสวนไป
อืม
แม้การเอาผิดบุ้งทะลุวังมีอุปสรรคและขีดจำกัดด้านข้อกฎหมายของบ้านเมืองแต่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ไม่เคยลดละความพยายามที่จะหาทางสั่งสอนหัวหน้าแก๊งนรกอย่างบุ้งทะลุวัง ที่เปรียบเสมือนเด็กรุ่นหลานให้ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการเป็นหัวโจกนำพาเยาวชนแสดงพฤติกรรมหยาบคายปลุกปั่นให้ทำเรื่องผิดๆที่กระทบต่อส่วนรวมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำ